สวัสดีทุกคนนะครับ Review Style Ball คลิปนี้ผมจะมารีวิว R-1 Kai ที่มาในรูปแบบของ Plastic Model Kit ซึ่งเป็นสินค้า Premium Bandai ที่จะต้องมีกล่องน้ำตาลวางจำหน่ายเมื่อเดือน 8 ปี 2024 ในราคา 5,800 เยนครับโดยสำหรับหน้ากล่องก็จะมีการบอกชื่อลาย SHOKUGAN MODELING PROJect โลโก้ Super Robot Wars OG จากทางค่าย Bandai Namco ที่จะมาพร้อมกับตัว R1 ทั้ง 2 ร่างในรูปแบบของ CG แล้วก็มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษกำกับไว้ว่า Real Personal Trooper Type 1 Kai ด้วยครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีการบอกว่าภายในกล่องบรรจุอะไรไว้บ้างครับ ด้านบนก็จะเป็นรูป CG ของใบหน้า R-1 Kai ครับ ด้านล่างก็จะเป็นรูปคนขับริวเซดาเตะครับ ด้านหลังก็จะเป็นการโพสท่าพร้อมกับอาวุธทั้ง 5 อย่าง โดยจะเป็นรูป CG แล้วก็ยังมีข้อมูลของตัว R-1 Kai ด้วยครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นการรีแฟนแบบคร่าวๆลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับ ภายในกล่องก็จะมีคู่มือเป็นกระดาษ 2 แผ่น แล้วก็สติกเกอร์ 1 แผ่นที่เราสามารถแกะติดได้เลยครับ โดยที่กระดาษแผ่นแรกนะครับก็จะเป็นวิธีการประกอบตัว R-1 Kai และหน้าหลังก็จะเป็น part เปลี่ยนแล้วก็อาวุธครับ และอีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนร่างกายเป็น R-Wing ก็จะมีทั้งหมด 2 หน้าครับถุงเบอร์1ก็จะมีชิ้นส่วนที่มาทั้งหมด 7 ชิ้นนะครับแล้วก็ part ใสอีก 1 ชิ้นส่วนครับโดยที่ 2 ชิ้นส่วนแรกก็จะเป็นส่วนหลังแขนนะครับตรงส่วนนี้ก็จะมีการทำสีขาวเพิ่มเติมให้ตั้งแต่แรกด้วยครับชิ้นที่ 3 ก็จะเป็นตรงกลางลำตัวนะครับก็จะเป็นการทำสีขาวให้ตั้งแต่แรกเช่นกันครับชิ้นที่ 4 ก็จะเป็นส่วนใบหน้านะครับโดยจะมีการทำสีแดงกับสีขาวให้ตั้งแต่แรกครับชิ้นที่ 5 ก็จะเป็นส่วนด้านบนหัวนะครับก็จะเป็นการทำสีเหลืองมาให้ตั้งแต่แรก และ 2 ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเกาะส่วนแขนโดยสำหรับตรงส่วนนี้ก็จะมีการทำสีแดงกับสีน้ำเงินมาให้ตั้งแต่แรกด้วยครับถุงเบอร์ 2 จะมีแผงสีขาวกับแผงสีเทาเข้มอย่างละ 3 แผงครับโดยที่แผง C ก็จะมีการทำสีแดงให้ตั้งแต่แรกก็จะเป็นส่วนปีกด้วยครับถุงเบอร์ 3 จะมีแผงสีเทาเข้ม 2 แผงแล้วก็แผงสีขาวกับแผงสีน้ำเงินอย่างละ 1 แผงครับโดยที่แผง D ตรงเกราะส่วนเอวนะครับก็จะมีการทำสีน้ำเงินมาให้เกราะส่วนหัวด้านหน้าก็จะเป็นการทำสีเหลืองเข้ามาให้เขาด้านข้างหัวก็จะเป็นการทำสีแดงทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมาให้ครับและแผง K ก็จะเป็นส่วนเกราะหัวไหล่กับเกราะด้านข้างขานะครับก็จะเป็นการทำสีแดงให้ตั้งแต่แรกเลยครับถุงเบอร์ 4 จะมีแผงสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเทาเข้มอย่างละ 1 แผงครับและแผง J ก็จะเป็นการทำสีเขียวเมทัลลิกมาให้ตั้งแต่แรกก็จะเป็นส่วนมือตอนใช้ T-Ring System ด้วยครับถุงที่ 5 จะเป็นแผงใสสีดำ2แผงแล้วก็ฐานครับและแผง O ก็จะมีการทำสีเขียวเป็นส่วนดวงตาของ SRX มาให้ตั้งแต่แรกครับถุงสุดท้ายก็จะมีแผงสีขาวแผงสีเทาเข้มแผงใสแล้วก็แผงใสสีเขียวอย่างละ 1 แผงครับและแผง R ก็จะมีการทำสีเกาะหลังฝ่ามือเป็นสีขาวให้ตั้งแต่แรกด้วยครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตั้งแต่ตำแหน่งที่ต้องติดสติกเกอร์ก่อนเลยครับสำหรับตำแหน่งแรกก็จะเป็นดวงตาที่เป็นสีเขียวโทเมริกก็มีขอบดวงตาสีดำนะครับตรงกลางหัวก็จะเป็นสติกเกอร์สีเขียวเมทัลลิกเช่นเดียวกันกับส่วนด้านหลังกลางหัวนะครับก็จะเป็นสีเขียวโทเมริกและตรงเกาะด้านหลังก็จะเป็นแถบสีเหลืองด้วยนะครับส่วนเกาะหน้าอกก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สีเหลืองทั้งหมด4ตำแหน่งด้วยครับส่วนเกาะหัวไหล่นะครับก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สีเทาเข้มทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็จะติดเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยส่วนเกราะกระโปรงที่อยู่ตรงด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์สีเหลืองกับสีเทาเข้มอย่างละ 2 ตำแหน่งด้วยครับส่วนเกาะหลังฝ่ามือทั้งสองข้างที่เราใช้ในการประกอบตั้งแต่แรกนะครับก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สีขาวด้วยครับส่วนปีกที่อยู่ทางด้านนอกนะครับก็จะมีการติดสติกเกอร์แผ่นค่อนข้างใหญ่ที่เป็นสีแดงทั้งหมด 4 ตำแหน่งแล้วก็จะมีสติกเกอร์สี่เหลี่ยมที่เป็นสีเทาเข้มทั้งหมด 8 ตำแหน่งทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างครับส่วนด้านหลังขานะครับก็จะเป็นการใช้สติกเกอร์แผ่นค่อนข้างใหญ่ที่จะมีทั้งสีเทาเข้มแล้วก็มีสีเหลืองติดเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับสำหรับส่วนด้านข้างขาก็จะเป็นสติกเกอร์สีเทาเข้มทั้งหมด 2 ตำแหน่งแล้วก็สติกเกอร์สีเหลืองอีก 1 ตำแหน่งนะครับจะติดเหมือนกันทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในโดยจะติดเหมือนกันทั้งสองข้างเลยครับเราก็จะมีความสูงหลังจากที่เราประกอบเสร็จตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวประมาณ 12.5 เซนติเมตรครับสำหรับจุดขยับส่วนแรกก็จะเป็นส่วนหัวตรงนี้จะเป็น ball joint ที่จะหมุนมาทางด้านซ้ายกับหมุนมาทางด้านขวาได้นะครับและนอกจากนี้ในเรื่องของมุมก้มกับมุมเงยตรงส่วนนี้ก็จะมีแกนข้อต่อที่เป็น C-clip เข้ามาช่วยด้วยนะครับเราก็ยังสามารถเอียงมาทางด้านข้างทั้งสองข้างหรือจะเคลื่อนไหวอย่างอิสระก็ได้ครับส่วนแขนจุดแรกจะอยู่ด้านในหน้าอกด้านข้างนะครับจะทำหน้าที่หมุนออกมาทางด้านหลังได้ประมาณนี้นะครับส่วนหัวไหล่ก็ยังเป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านหลังได้นะครับแล้วก็หัวไหล่ส่วนนี้เรายังกางขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้ด้วยนะครับส่วนหัวไหล่กางขึ้นมาทางด้านข้าง 90 องศาสำหรับส่วนปีกนะครับก็จะเป็นข้อต่อบอลจอยที่หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะหมุนขึ้นมาทางด้านบนอีกแนวหนึ่งแบบนี้ก็ได้เช่นกันส่วนต้นแขนก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ 360 องศานะครับส่วนข้อศอกก็จะมีจุดขยับด้วยกัน 2 จุดจะทำให้งอได้สูงถึงขนาดนี้เลยนะครับส่วนมือก็จะเป็นแกนหมุนแบบบอลจอยที่จะหมุนได้ครบ 360 องศาแล้วก็โยกขึ้นโยกลงรวมถึงการเอียงมาทางด้านในเอียงออกมาทางด้านนอกก็ได้ครับส่วนเอวก็จะเป็นแกนหมุนมาทางด้านซ้ายกับหมุนมาทางด้านขวาได้ครับที่เก็บ GT Revolver นะครับเราหมุนมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านหลังแบบนี้ได้นะครับรวมถึงการหมุนขึ้นมาทางด้านบนแล้วก็หมุนลงมาทางด้านหลังแนวนี้ก็ได้นะครับหรือจะกางขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงแบบนี้ด้วยครับเกาะกระโปรงด้านหน้านะครับจุดแรกจะเป็นแกนหมุนลงมาได้นะครับแล้วก็ยังมีแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงที่อยู่ตรงด้านนอกด้วยครับเกาะกระโปรงที่อยู่ตรงด้านหลังก็ยังหมุนขึ้นกับหมุนลงได้เช่นกันส่วนขาเราก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าได้สูงประมาณนี้นะครับแล้วก็ก้าวขึ้นมาทางด้านหลังได้ประมาณนี้แล้วก็กางขึ้นมาทางด้านข้างได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับแล้วก็สามารถหมุนมาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกแบบนี้ก็ได้นะครับตรงส่วนนี้จะเป็นบอลจอยครับส่วนต้นขาก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ 360 องศานะครับตามด้วยส่วนหัวเข่าตรงส่วนนี้จะมีจุดขยับด้วยกัน 2 จุดจะทำให้งอได้สูงประมาณนี้เลยนะครับส่วนข้อเท้านะครับจะเป็นบอลจอยจะหมุนมาทางด้านซ้ายกับด้านขวาได้นะครับแล้วก็สามารถโยกขึ้นมาทางด้านบนกับโยกลงมาทางด้านล่างได้ประมาณนี้นะครับรวมถึงการเอียงเข้ามาทางด้านในได้สูงประมาณนี้นะครับก็เอียงออกมาทางด้านนอกแบบนี้ได้นะครับส่วนฝ่าเท้าก็หมุนขึ้นกับหมุนลงได้เกาะข้อเท้าที่อยู่ตรงด้านหน้าก็หมุนขึ้นหมุนลงได้เช่นกันเราก็ยังมีการให้ชิ้นส่วน R5 เพื่อนำมาติดเข้าแกนข้อต่อระหว่างส่วนเอวกับช่วงลำตัวนะครับโดยเมื่อเรานำมาติดตั้งตรงส่วนนี้แล้วก็จะทำให้หมุนมาทางด้านซ้ายกับด้านขวาได้ง่ายขึ้นครับเราก็ยังมีการให้ชิ้นส่วน R10 เพื่อนำมาติดเข้ากับส่วนเอวกับส่วนเกาะกระโปรงทางด้านหน้าด้วยนะครับโดยเมื่อเรานำมาติดตั้งแล้วก็จะทำให้ส่วนขาเราสามารถยกได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็กางขึ้นมาทางด้านข้างได้มากกว่าเดิมนิดหน่อยด้วยครับหลังจากที่เรานำชิ้นส่วนเข้ามาใส่เพิ่มเติมของตัว R-1 Kai แล้วนะครับเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับตัว R1 ที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็จะมีส่วนสูงที่มากกว่าเล็กน้อยครับแล้วถ้าเรานำมาเปรียบเทียบตามรูปโปรโมทของเรื่องการกางขานะครับก็จะพบว่าสามารถกางขาได้มากขึ้นด้วยครับและถ้านำมาเปรียบเทียบกับ Mighty Strike Freedom ที่มาในสเกล HG ก็จะมีส่วนสูงที่มากกว่าเล็กน้อยครับมือเปลี่ยนแบบแรกก็จะเป็นการกางนิ้วทั้งหมด 4 นิ้วแนบชิดติดกันครับแบบที่ 2 ก็จะเป็นลักษณะการกางนิ้วแยกออกจากกันครับแบบที่ 3 จะเป็นการกางนิ้วที่น้อยกว่าแบบที่ 2 ครับแบบที่ 4 ก็จะเป็นมือกำหมัดแต่มีขนาดที่ใหญ่มากกว่ามือที่ใช้ในการประกอบครับแบบที่ 5 ก็จะเป็นมือที่ใช้ในการถืออาวุธทั้งหมดครับแบบที่ 6 ก็จะเป็นมือกำหมัดที่ใช้ T-Ring System ครับแบบที่ 7 ก็จะเป็นมือที่ใช้ในการถือ GT Revolver แบบแรกครับแบบที่ 8 ก็จะเป็นการถือ GT Revolver ข้างใต้มือครับและแบบที่ 9 จะเป็นมือที่ใช้ถือ GT Revolver โดยที่จะหันปากกระบอกปืนไปทางด้านหลังครับอาวุธอย่างแรกก็จะเป็น Cold Metal Knife จะให้มาทั้งหมด 2 เล่มนะครับโดยจะมีวิธีการถือเพียงแค่นำมาใส่เข้ากับมือตรงๆได้เลยนะครับแล้วก็ยังสามารถนำ Cold Metal Knife นะครับมาเก็บเข้ากับด้านข้างปีกได้ด้วยครับอย่างที่ 2 ก็จะเป็น Boosted Rifle ที่จะเป็นการนำชิ้นส่วนด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้นนำประกอบรวมกันแล้วก็จะมีวิธีการถือเพียงแค่นำมาถือกับมือตรงๆได้เลยครับและตรงด้ามจับนะครับก็ยังมีแกนสี่เหลี่ยมเพื่อเรานำมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านข้างปีกได้ด้วยครับอย่างที่ 3 จะเป็น GT Revolver จะให้มาทั้งหมด 2 กระบอกโดยจะเป็นการนำปากกระบอกปืนมาติดกับส่วนกระบอกปืนที่ติดกับด้ามจับครับส่วนวิธีการถือจะเป็นเพียงแค่การนำปากกระบอกปืนมาติดเข้ากับส่วนมือที่ถือ GT Revolver ได้เลยครับอย่างที่ 4 T-Ring Sword จะเป็นการใช้ผ้าใสสีเขียวแล้วก็มีการให้ฐานใสมาสำหรับติดตั้งด้วยครับอย่างสุดท้ายก็จะเป็นโล่นะครับหรือส่วนหัวของ SRX นั่นเองนะครับโดยวิธีการถือจะเป็นเพียงแค่การนำแกนสี่เหลี่ยมที่เราเก็บไว้ทางด้านในหมุนออกมาทางด้านนอกและหลังจากนั้นเราจะนำมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมตรงด้านหลังแขนที่เป็นสีน้ำเงินได้เลยครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนร่างกายเป็น R-Wing นะครับเราจะต้องใช้คู่กับมือที่ใช้ในการประกอบตั้งแต่ทีแรกโดยขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการนำส่วนแขนทั้งสองข้างแกะแยกออกมาจากช่วงลำตัวได้เลยครับแล้วก็นำ GT Revolver ทั้งสองกระบอกแกะออกมาครับหมุนเกาะกระโปรงที่อยู่ตรงด้านหลังขึ้นมาทางด้านบนนะครับและหลังจากนั้นเราจะนำชิ้นส่วนที่ติดอยู่ข้างในส่วนนี้แกะออกมาตามด้วยการนำข้อต่อส่วนวางขาแกะส่วนขาออกมาทั้งสองข้างได้เลยครับสำหรับขาข้างขวานะครับเราจะทำการงอส่วนหัวเข่าขึ้นมาทางด้านบนหมุนส่วนเกราะหัวเข่าออกมาทางด้านนอกตามด้วยหมุนส่วนขาลงมาให้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับหมุนที่เก็บ GT Revolver ส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะทำการหมุนแกนข้อต่อที่อยู่ด้านในต้นขาส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนแล้วก็หมุนที่เก็บ GT Revolver ส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนหมุนส่วนฝ่าเท้าด้านหน้าขึ้นมาทางด้านบนตามด้วยเกราะที่อยู่ตรงข้อเท้าครับหมุนที่เก็บ GT Revolver ส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนตามด้วยแกนข้อต่อส่วนวางขาก็ต้องหมุนขึ้นมาทางด้านบนนะครับดึงแกนข้อต่อส่วนข้อเท้าส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างแบบนี้ครับแล้วเราก็จะใช้แกนข้อต่อที่มีความยาวมากที่สุดของชิ้นส่วน G10 นะครับมาติดเข้ากับแกนข้อต่อส่วนหัวเข่าแบบนี้ครับสำหรับแขนข้างขวานะครับเราจะเริ่มจากการหมุนส่วนเกาะแขนด้านหน้าส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนนะครับหลังจากนั้นเราจะทำการหมุนแกนข้อต่อตรงข้อมือสีขาวส่วนนี้เก็บส่วนมือเข้ามาทางด้านในให้เป็นแบบนี้ครับหมุนส่วนต้นแขนออกมาทางด้านนอกนะครับตามด้วยหมุนส่วนหัวไหล่ขึ้นมาทางด้านบนหมุนส่วนปีกขึ้นมาทางด้านบนดึงแกนข้อต่อสีเหลืองออกมาทางด้านนอกแล้วก็กางส่วนปีกส่วนนี้ออกมาได้เลยครับแล้วเราก็ใช้แกนตรงส่วนปีกนะครับมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านข้างหัวเข่าให้เป็นแบบนี้ครับสำหรับขาข้างซ้ายนะครับเราจะทำการงอหัวเข่าขึ้นมาทางด้านบนได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราจะหมุนส่วนเกาะหัวเข่าส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกตามด้วยหมุนส่วนขาลงมาทางด้านล่างให้เป็นแบบนี้ครับแล้วก็ดึงแกนข้อต่อข้อเท้าส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างแบบนี้นะครับหมุนส่วนฝ่าเท้าขึ้นมาทางด้านบนตามด้วยเกราะข้อเท้าด้านหน้าครับหมุนส่วนที่เก็บ GT Revolver ส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างนะครับตามด้วยแกนข้อต่อที่อยู่ด้านในต้นขาส่วนนี้เราจะทำการหมุนขึ้นมาทางด้านบนครับแล้วก็หมุนที่เก็บ GT Revolver ส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนตามด้วยหมุนส่วนนี้ออกมาทางด้านข้างได้เลยนะครับตามด้วยการหมุนแกนข้อต่อส่วนวางขาส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกให้เป็นแบบนี้ครับแล้วเราก็ใช้แกนข้อต่อที่มีความยาวมากที่สุดของชิ้นส่วน G11 มาติดเข้ากับรูตรงส่วนหัวเข่าแบบนี้ครับสำหรับแขนข้างซ้ายเราจะเริ่มจากการหมุนส่วนแขนด้านหน้าส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนแล้วหลังจากนั้นเราจะหมุนชิ้นส่วนเกราะข้อมือสีขาวส่วนนี้เก็บส่วนมือเข้ามาทางด้านในแล้วก็ปิดให้เป็นเหมือนเดิมครับหมุนส่วนต้นแขนออกมาทางด้านล่างกางหัวไหล่ขึ้นมาทางด้านบนตามด้วยหมุนส่วนปีกออกมาทางด้านบนแบบนี้นะครับดึงแกนข้อต่อสีเหลืองออกมาทางด้านนอกและขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะกางส่วนปีกให้เป็นแบบนี้ครับแล้วเราก็จะใช้แกนตรงส่วนปีกมาติดเข้ากับรูตรงส่วนหัวเข่าให้เป็นแบบนี้ครับสำหรับช่วงลำตัวนะครับเราจะหมุนเกราะที่อยู่ตรงด้านหลังออกมาทางด้านนอกนำแกนข้อต่อที่ติดกับส่วนหัวหมุนขึ้นมาทางด้านบนแบบนี้นะครับตามด้วยหมุนเกราะด้านหลังขึ้นมาทางด้านบนนำส่วนหัวหมุนลงมาทางด้านล่างนะครับแล้วเราก็จะหมุนเกราะที่อยู่ตรงด้านข้างหน้าอกทั้งสองข้างขึ้นมาทางด้านบนโดยสำหรับขั้นตอนนี้เราต้องระวังส่วนหัวนี้ด้วยนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะหมุนเกราะที่อยู่ตรงด้านหลังลงมาครับเราก็หมุนส่วนหัวขึ้นมาทางด้านบนแบบนี้ได้เลยครับตามด้วยหมุนเกาะกระโปรงที่อยู่ตรงด้านหลังขึ้นมาปิดด้านหลังหัวครับแล้วเราจะนำแกนข้อต่อข้างซ้ายนะครับมาติดเข้ากับรูที่อยู่ทางหน้าอกข้างซ้ายที่อยู่ด้านหลังได้เลยนะครับแล้วตามด้วยแกนข้อต่อชิ้นส่วน G11 จะติดเข้ากับด้านข้างหน้าอกข้างซ้ายครับแล้วเราก็จะนำแกนข้อต่อแขนข้างขวานะครับมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงหน้าอกข้างขวาทางข้างหลังได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยชิ้นส่วน G10 ตรงส่วนนี้จะมาติดเข้ากับหน้าอกข้างขวาตรงด้านข้างครับสำหรับส่วนโล่เราจะหมุนชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านท้ายสุดส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนนะครับแล้วหมุนแกนสี่เหลี่ยมลงมาทางด้านล่างแล้วเราก็จะใช้แกนที่อยู่ด้านหลังเอวมาติดเข้ากับชิ้นส่วนสีน้ำเงินของส่วนโล่ได้เลยนะครับแล้วก็นำแกนสี่เหลี่ยมที่เราหมุนออกมาจากด้านในโล่มาติดเข้ากับเกาะกระโปรงด้านหน้าครับแล้วเราก็จะทำการหมุนที่เก็บ GT Revolver ทั้งสองข้างนะครับให้มาเป็นลักษณะประมาณนี้ได้เลยครับแล้วเราก็จะนำปืน GT Revolver ทั้งสองกระบอกนะครับมาเก็บเข้ากับที่เก็บของ GT Revolver ทั้งสองข้างได้เลยครับและสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการนำ Boosted Rifle มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านข้างปีกได้เลยครับแล้วก็ยังมีการให้ชิ้นส่วน P6 เพื่อมาติดเข้ากับแกนฐานได้ด้วยครับโดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับตั้งแต่เห็นวิธีการประกอบจะทำให้เรารู้ตั้งแต่ต้นว่าสามารถเปลี่ยนร่างกายเป็น R-Wing และรวมร่างกายเป็น SRX ได้เหมือนเคยเพราะมีการให้ชิ้นส่วนมาเพิ่มแค่ 2 ชิ้นที่พอจะช่วยให้ขยับได้มากขึ้นเล็กน้อยครับแต่หลังจากที่ผมได้ลองเล่นก็พบว่ามีข้อจำกัดอยู่เหมือนเดิมเพราะมีกลไกทั้งการเปลี่ยนร่างและรวมร่างครับแล้วก็ยังมีตำแหน่งที่ติดสติ๊กเกอร์ตรงเกราะกระโปรงด้านหลังยังมีโอกาสเสียหายได้เพราะเป็นตำแหน่งที่อยู่ส่วนขอบของชิ้นส่วนครับแต่ภายในกล่องยังมีสิ่งน่าสนใจก็จะเป็นเอฟเฟกต์ T-Link Sword ที่แต่ก่อนเราจะต้องซื้อแยกครับแล้วก็สำหรับอาวุธจะไม่ซ้ำกับ R1 แล้วก็ยังมีมือมาให้เล่นคู่กับ GT Revolver ทั้งในโหมดปืนกับโหมดทอนฟาครับสำหรับชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้ภายในกล่องก็จะเป็นมือที่ใช้คู่กับ G Revolver และฐานสายก็ยังมีมาให้สำรองอีก 2 ชุดครับแล้วถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับและถ้าใครชอบสไตล์ของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ